มานี่ คุณใหม่
คุณเบิร์ด
คุณใหม่
นี่คุณจริงๆเหรอเนี่ย
ใช่สิ
ยี่สิบห้าปีผ่านไป มันพรหมลิขิตหรืออะไรที่ทำให้เราได้กลับมาพบกันแบบนี้ คุณไม่รู้หรอกว่าฉันไม่เคยลืมคุณเลยคุณเชื่อไหม
อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าเนื้อใจซื่ออย่างเธอใครเตือนไม่ฟังว่าอย่าไปเลยใจให้ ผมไม่เชื่อคุณ ผมไม่เชื่อคุณ เมื่อก่อนนี้คุณอะไรก็ดีอะไรก็ดี คุณใหม่ เมื่อก่อนคุณจำได้ไหมคุณพูดกับผมไว้ว่าอย่างไรบ้าง
สัญญาต้องเป็นสัญญา
เห็นไหมล่ะ นั่นไงไม่มีธงชัยเลย
ธงชัยต้องเป็นธงชัย
พอเถอะ โกงโน้ต ยังไงผมก็ไม่เชื่อคุณ
ฉันรักษาโน้ตมาโดยตลอด
ชาต่อไปเถอะ
ไม่ได้เปลี่ยนคีย์อะไรเลย เอาอย่างนี้คุณเบิร์ต ตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีที่เราไม่ได้พบกัน ฉันมีเรื่องราวมากมายที่อยากจะบอกกับคุณ ฉันรวมไว้ในเพลงเพลงเดียว
จริงเหรอ
เมื่อไรเธอจะกลับมา เมื่อไรนะ ฉันจะได้เจอ รอคอยเพียงแต่เธอ กลับมาหา ฉันอีกสักที เธอก็รู้ ดีเต็มอก ว่ามันเหงา สักเท่าไหร เมื่อตอนเธอจากไป ไกลจริงหนอ เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ อยากมีจุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน
ถึงจะเหน็บหนาวเหงาเพียงใด ไม่ทำให้เธอใจอ่อน
ถึงแดดลมร้อน ขอเพียงเธอรักกัน นานเท่าไร
ก็รอ ผมเชื่อคุณ ผมเชื่อคุณแล้วล่ะ
ยี่สิบห้า ปีผ่านไป ชีวิตทั้งสองคนก็ได้มาบรรจบกัน ต่อจากนี้เขาทั้งสองคนกลับก็ได้ ไปก็ถึง
ขอเสียงปรบมือให้น้องใหม่เต็มๆได้ครับผม
ขอบพระคุณค่ะพี่เบิร์ดธงชัยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
โอ้ยตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ ตอนจะขึ้นเวทีก็จะร้องไห้เมื่อกี้มองตาพี่เบิร์ดก็จะร้องไห้อีกซึ้งมาก ทั้งที่นี่เป็นรอบสามแล้วนะคะ คือพูดเลยว่าถ้าย้อนกลับไปนะคะ คือหลังๆชอบพูดถึงความหลังก็ไม่รู้เพราะอะไรนะก็
มันมันดี
วันๆนะเราย้อนกันเยอะมากนะคะ วัยรุ่นอย่างเรา ก็เคยคุยกับพี่เบิร์ดตอนเข้าวงการว่าถ้าใหม่ได้มีโอกาสเอ่อเป็นนักร้องกับเขาจริงๆ ใหม่ก็อยากจะมีความฝันของใหม่ที่อยากจะร้องเพลงคู่พี่
อ๋อ ครับใช่ใช่
ได้ยืนเคียงข้างพี่ร้องเพลงนั้นเพลงนี้คู่พี่
อ่า
พอมันผ่านมา ยี่สิบห้า ปี พี่เบิร์ดออกอัลบั้มเยอะมาก เราก็เลยเอาเพลงนั้นก็อยากเพลงนี้ก็อยากแต่เอาจริงๆตอนนี้จำไม่ได้แล้ว
<laughs>
แต่ว่าพี่เบิร์ดเนี่ยเป็นคนความจำแม่น เพราะฉะนั้นพี่เบิร์ดต้องช่วยใหม่คิดนิดนึง
พี่ชื่ออะไรครับ
พี่พงษ์ไง
อ๋อ
โอ้เป็นป๋าดันไงพี่ครับ
คุณพงษ์ <laughs> พี่ว่าพี่จำได้นะ ถ้าเผื่อว่าเราได้ร้องเพลงคู่กัน เราจะร้องเพลงอะไร
Yes ครับ
ให้คนที่เรารักฟัง
จำได้ไหมตอนนั้นคุยกัน
มันมีคำว่า กอด
พี่เบิร์ดมาเป็นคำค่ะแฟนคลับ มาเป็นคำค่ะ งานง่ายๆ
กอด
ตอนนั้นทุกวันโลกเป็นสีเทาเงียบเหงาเฝ้าแต่รอคอยเสมอเธออยู่แห่งไหนเมื่อใจฉันรำหาเธอใครจะเสนอมอบใจรักและต้องการ
อยากคุยไหมครับ
นี่แค่เป็นเพลงเพลงเดียวที่เรากะจะร้องร่วมกัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย
นี่ภูมิใจนำเหนอมากเลยนะพี่นะ
ไม่ใช่เลยครับ ไม่ใช่
อะไรไหม
มันเหมือนมันเหมือนจะใช่แต่มันไม่ใช่
พี่เบิร์ดความจำดีต้องใช่สิพี่
ไม่ใช่ครับ มันน่าจะมีคำว่า ผิดอยู่ในเพลง ผิด ผิด ผิด
ผิดตรงไหนก็ไม่รู้ ที่กลายเป็นคนแสนดี
เออ
เป็นคนดี แล้วมันไม่มีใคร อยากจะเลว อยากเลวให้มันรู้ไปเพื่อมีใครสักคนต้องการก็พอ
โอ้โห ยอดที่สุดเลย
อุ้ยสองเพลงแล้ว
ผิดครับ
หมายว่าพี่เบิร์ดตามเรามาเป็นเกสครั้งนี้ตั้งใจมาแกล้งเราจริงๆนะคะเราจะได้ร้องเพลงคู่กันสักทีอะพี่
ไม่ใช่ เขาจะได้ฟังไหมเนาะ
โน่
เดี๋ยวก่อนนะ
มาลืนแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
กี่โมงครับพี่กี่โมง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้นี้ผิดผิดอ๋อมีคำว่ามี
แฟนคลับครับ มีฮะ
มีมีมี
แฟนคลับพี่เบิร์ด
ฮะ
มีแต่คิดถึง แต่คิดถึง อยู่ทุกครั้งที่มองดาว
มี
มีแต่คิดถึง
มี
มีแต่คิดถึงเรื่องวันวานกับฝันของเรา มีแต่คิดถึง มีแต่คิดถึง และบ่อยครั้งก็ทำให้เหงา คิดถึงเธอ ฉันคิดถึง เธอ ถ้าไม่ถูกกลับบ้านนะครับมอเตอร์ไซค์ดังบึ้น ถูกไหมพี่
ผิดครับ
พี่เบิร์ดอาจจะเล่นหนังผีมาบ้างนะ พี่เบิร์ดน่ากลัวมากนะคะแกล้งน้องสุดๆนะคะพี่เบิร์ด
ไม่ใช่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 
ก็บอกเลยออกหลายอัลบั้ม
มันมีเพลงมันเพลง มันเพลงนี้เหมือนจะจะจะใช่นะแต่ว่ามันเป็นมีคำว่าจะอยู่ในเพลงด้วย
ถ้าไม่ใช่กลับบ้านนะ
อ่ะโอเคครับ
จะไปในทันใด
ฟัง
จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมด
ความกังวลใจ
จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบาย
ไป สบายใจ
วู้วู้วู้
ใช่
เหงื่อแตกเหมือนเต้นเพลงมันเร็วมาสามเพลงติดครับพี่ ยังไม่ถูกอีกเหรอครับพี่
ยังครับมันมีอันนี้อัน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 นี้ถูกแน่เลย อันนี้แน่
ขอให้ถอนหายใจแบบเหนื่อยไหมนี่ไงใช่ไหมพี่
ๆหมอยโค้ง
อะไรอ่ะ
หมอยโค้งแปลว่าเวียดนามแปลว่าเหนื่อยไหม
อ๋อเหนื่อยไหมหอยโข่งโอ้โห
หมอยหมอยหมอยโค้ง
ครับ
หมอยโค้งหมอยโค้ง
ครับ
ใช่ไหม
อย่านะ
เปล่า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 ไม่ได้พูดเลยเลยไม่ได้พูดเลยเลย พี่ว่า ฟัน ฟัน มีคำว่าฟันอยู่ในเพลงไหมครับ
มีแฟนครับ
ฟัน
ฟันจ้าฉันมาแล้วจ้า ร้องนะ ขยับมาใกล้ๆฟันจ้าเราเป็นเนื้อคู่
เฮ้เฮ้เฮ้
รักที่ใครอู้โอ้แม่ยอดชูตาลาลา ถ้าผิดตามพี่ปุ๊อัญชลีออกมาครับ ฝากสเต็กใหม่กันลงมาเลยฮะ ถูกไหมพี่เอาไหม
ไม่ใช่ครับ
น่ากลัวจริงนะพี่เบิร์ดพี่ธงของเราน่ากลัวจริงนะ
มันมันแปลกๆอะมันมันมันเป็นแฟน
มันแปลกตั้งแต่น้องร้องก็ไม่ถูกเนี่ย
แฟน มันเป็นฟัน หมายร้องเป็นฟันจริงๆมันเป็นแฟน
เราต้องเนียนๆไปพี่คนดูอยู่เป็นหมื่นเลยผิดมาสี่เพลงเนี่ยเขาไม่ไม่ถูกแล้วนะ เนียนๆไปเถอะเพราะว่าอะไรรู้ไหม มีแฟนก็ต้องฟันไง
ไป
อ่า อ่าเอาเดี๋ยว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  F U N ครับ F U N F U N ฮะ
F
ไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่ครับ ฟัน Dream for Love พวกเราพร้อมหลั่งไหลความสุขไปให้กับแฟนๆนะคะ
อืม
คิดลึกนะ
แต่พี่ไม่มีฟันพี่มีแฟนพี่จะฟันได้ยังไงวะ
ครับ อุ้ย อยากช่วยพี่จังเลย ไม่รู้จะช่วยยังไง
ไม่อยากอะนะ
คะ
ไม่อยากอยู่
อุ้ย มองอย่างเงี้ยแปลกๆละ
เสื้อผ้าขาดหมดด้วยอย่างเงี้ย
ขายอ้อยสุดฤทธิ์ ยังไงดีครับพี่เบิร์ด
พี่เขาไม่อยากอยู่ อยากมากอะ
อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงาคนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวมันเจือจางให้ใจมันดีกว่านี้บ้าง
ไม่มี ไปอย่างหนึ่งอย่าง
ไม่ใช่อยากมีอีกเหรอ
ใช่ครับ อีกอย่างครับ
อยากเห็นท้องฟ้าเป็นอย่างวันนั้น
เออ
อยากขอให้เป็นดังเดิมทุกอย่าง ท้องฟ้ามันครึ้ม
เฮ้ย
มันครึ้มเหรอฮะ
ไปใหญ่แล้วไปใหญ่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่อีกอย่างหนึ่ง
เอาอยู่ในเพลงเดียวกันนะพี่
อีกอย่างอีกอย่าง
อีกอย่างเหรอครับ มียังอ่ะ อยากโดนเป็นเจ้าของ อยากมีคนจับจอง
แม้
แม้เธอได้ครอบครองเจ้าของใจ
ใจ ดวงนี้
จะยอมให้ความรัก จะ
ดูแลอย่างดี ที่เธอ
ทำให้ฉันไม่ต้องทน
เป็นคนดี
คนไม่
คนไม่มีแฟน
ถ้าไม่ถูกนะฮะรถคอย
อ่า
อะไรนะคะ อยากให้เรากันเองเออ อะไรนะเมื่อกี้หูพี่แว่วแล้ว
อย่า ปู
อ่ะ
ปูหาเรื่อง
ค่ะหูหาเรื่องนะคะค่ะ แต่ตอนนี้พูดเลยนะ ถ้าไม่ถูกอีกเราควรจะบ้านใครบ้านมันนะพี่นะไม่อยากละยี่ห้าปีผ่านไปไม่ได้ร้องละ
อย่าอย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งท้อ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 ถอย
อืม
เราคนเราต้องสู้ต่อไปครับ
ครับ
เออไม่จ๋า
สู้ไปด้วยกันนะ
ไม่
ครับ
ไม่จ๋าไม่
ครับผม
ชื่ออะไรครับ
ใหม่ครับ พี่เบิร์ดครับ
เต็ม
พี่ใหม่ครับพี่เบิร์ดเริ่มจำใหม่ไม่ได้แล้วค่ะ พี่เบิร์ดเริ่มจำเราไม่ได้แล้วนะฮะ
ไม่จ๋า
สาเหตุที่ไม่ได้ร้องคู่กันนะ ใดๆครับพี่ขาใดๆใดๆกันดีครับพี่ ดูพี่ ยังไง ยังไงดี
มันมีเพลงนี้แล้วมันมีชื่อใหม่อยู่ในเพลงด้วย
เอ๊ะหรือว่าเราเรียกพี่ปุ๊บ่อยไปหนูชื่อใหม่นะคะ
เออ
เออ
หนูชื่อใหม่
ครับผม
มีชื่อนี้อยู่ในเพลงด้วย
โอ้ เป็นแฟนคลับพี่เบิร์ดมา ยี่สิบห้า ปี สามสิบ ปี ไม่เคยมีคำว่าใหม่อยู่ในเพลงเลย
มีเด้
โอ้โหไม่เห็นเอาเอานู่นอะไรอ่ะ อยากจะฟันใหม่ผิดไหมหยุดดีก่อน
พัน
อันนี้เป็นละครย้อนยุคนะฮะ มีเรื่องการฟันดาบกันขึ้นมาขอดาบด้วยครับสเตจอะไรเนี่ยครับ อันนี้ไม่ไหวละต้องเปลี่ยนสบายละอ่ะ ครับผมยังไงครับสเตจ เอออยากจะฟันใหม่ผิดไหมไม่ผิดฮะแต่ว่ามันต้องดูที่ดูเวลาด้วย
เออ
ต้องเปลี่ยนชุด เป็นละครย้อนยุคนะฮะพี่เบิร์ดโอ้ไงดีเนี่ยพี่เบิร์ด
อะไรอ่ะ
ชีวิตนี้จะได้ร้องด้วยกันไหมครับรอเฝ้ารอนาทีเนี้ยอืม เพลงอะไร เพลงอะไรที่มันจะมีคำเหล่านี้อยู่ในเพลงพี่เบิร์ดแกล้ง
พี่นึกออกแล้ว พี่นึกออกแล้วครับ
อ่ะว่า
พี่นึกออกแล้วมีทุกเพลงเลย มีทุกคำเลย
อืม
มีในคำในเพลงนี้มีทุกคำเลยที่
การันตี
การันตีครับ
ทุกคำ น่าจะบอกก่อนจะได้เตรียมตัวมา
โอเค
เป็นเพลงที่เราตั้งใจกันมากครับมอบแด่แฟนๆ
เราอยากจะให้ทุกคนได้เป็นเจ้าของเพลงนี้ครับ เตรียมฟังกันได้เลยครับ
เราไปด้วยกันครับ
ก่อนเคยเชื่อในลิขิตฟ้าดิน ปล่อยชีวิตไปตามโชคชะตา
แต่ฝันไม่เคยถึงฝั่ง ผิดหวังในใจเรื่อยมา เพราะฟ้าไม่มีหัวใจ จะเลวหรือดี มันอยู่ที่คน
Yes sir.
จะมีหรือจนมันอยู่ที่ใจ ดินฟ้าไม่เคยลิขิต ชีวิตจะเป็นเช่นไร อย่าเลยอย่าไปถามฟ้า
บินไปให้สูงที่สุด อย่างที่คิดฝันไว้กับใจ
จะยากเย็นเท่าไร บอกใจว่าจะไม่กลัว ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไร จะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟัน ไม่ยอมให้ฟ้าหรือใครลิขิต อยากมีชีวิตที่ไฟและฝัน ตั้งแต่วันนี้ นี่คือชีวิตลิขิตของเรา
ขอบคุณครับไป
จะได้ร้องเพลงคู่พี่ เล่นคำกับเจ้าอลหม่านบ้านทรายทอง สุดท้ายก็มีทุกคำในเพลงจริงๆพี่เบิร์ด
<laughs> จริงๆพี่บอกแล้ว
จริงๆแต่แต่มีอยู่คำหนึ่งที่ไม่มี คำว่าใหม่ไม่มีในเพลงค่ะ เมื่อกี้เช็คแล้วทุกคำดินฟ้าอะไรมาหมดละแต่ใหม่ยังไม่มาฮะ ใหม่
คำว่าใหม่ ไม่มีเพลง แต่คำว่าใหม่ อยู่ในใจพี่ครับ น่ากลัวเลยล่ะครับ
ฝากบันทึกไว้ด้วยนะคะป๋าพูดขนาดนี้ใหม่ไม่อยู่ในเพลงแต่ใหม่อยู่
ในใจครับ
อยากเป็นคู่จี๊ดจริงๆตอนนี้นาทีนี้นะคะใหม่ก็ขอพี่เบิร์ดมาตลอดเลยนะคะใหม่คิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะให้พี่เบิร์ดเป็นฝ่ายขอน้องบ้างอ่า
<laughs> น้อง <coughs> พี่อยากจะร้องเพลงของน้อง แต่น้องต้องร้องของพี่ ต้องร้องกับพี่
โอ้
โอเค
เป็นเกียรติที่สุดครับรอจุดนี้เลย
โอเคครับ จุดนี้
แต่ว่าก่อนจะไปไหนต่อไหนต่อไหนก่อนที่เราจะไปร้องเพลงคู่กันเพลงเมื่อกี้เราก็มอบแด่แฟนเพลงเพลงนี้ใหม่และพี่เบิร์ดก็ตั้งใจมอบให้แฟนๆแต่ต้องขอนะคะจะเป็นแหวนที่คุณใส่อยู่สีฟ้าหรือจะเป็นโทรศัพท์
ใครมีอะไรออกมาใส่หมดเลยครับ
ช่วยยกขึ้นมาค่ะยกขึ้นมานะคะไม่อาบน้ำก็ยกค่ะยกได้ค่ะ
ยกขึ้นมาครับ
ยกขึ้นมานะคะอยากเห็นความสวยงามนะครับยกมาให้หมด
สามสอง อ๋อสวยมากค่ะ
สีฟ้าสีแดงสีน้ำเงินยกมานะครับแล้วเราจะโบกไปด้วยกันนะครับ I love you รอบสุดท้ายแล้วนะคะที่รักสวยที่สุดข้างบนชั้นสามนะครับลูกชั้นสามครับ
สามสอ
สามขอเสียงด้วยครับขอเสียงหน่อย
ง เอ็มไปครับ
ไปถ้าพร้อมแล้วเราไปกัน
ครับ ไปครับไป สวยมาก
ร้องไปด้วยกันครับ
สวยมากค่ะ โว้
ว้าว รักที่สุด
โว้ เก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วรักแท้ เบื่อกับความปรวนแปร มันไม่แคร์และไม่หวัง มันเหมือนคนชินชา ไม่มองไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา
เข้ามาคนในลิ้นชัก ที่ปิดตายเพราะรักเรา ให้อภัยใจเมาเมา มาแบ่งเบาที่ฉันลา มาสนใจใยดี คนที่ไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ
เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เผลอ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยสอหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ
เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อ ตอนนี้ยังพอทำใจ ถ้าสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง
พร้อมกันครับทุกคน
เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพลอยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยสอหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อ ตอนนี้ยังพอทำใจ ถ้าสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง วันนี้ฉันรักเธอคือเรื่องจริง
เย้ วู้ดีใจจังเลยวันนี้นะคะใหม่เชื่อ